สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการสร้าง Library ใช้งานเองนะครับ ในการที่เรานะครับเขียน App Script บ่อยๆนะครับบางทีเราอยากจะเขียนฟังก์ชันนะครับที่ไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นคำสั่งนะครับหรือว่า ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในฟังก์ชันที่เราทำงานนะครับเราจะเขียนเป็น Library นะครับแล้วก็ไปเรียก Library ให้ใช้งานนะครับมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็จะเปิด Google ขึ้นมานะครับเข้าบัญชีตัวเองให้เรียบร้อยนะครับมาที่ Google Drive จากนั้นนะครับจะมาสร้างสคริปต์นะขึ้นมานะครับ มาที่เมนูใหม่นะครับแล้วก็ไปที่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มาที่สคริปต์ของ Google App นะครับคลิกนะครับ เมื่อเปิดเข้ามานะครับ ถ้าเราใช้สคริปต์แบบเดิมนะครับ มันก็จะบอกเราว่านะครับลองใช้ Google App Script แบบใหม่ไหมนะครับในที่นี้แนะนำให้ใช้แบบเก่าไปก่อนนะครับหรือถ้าใครเดิมเป็นแบบใหม่นะครับอย่างเช่นไปลองเลยนะครับ แล้วก็ save project ก่อนหรือไม่ ใช่ save project ไว้ก่อนนะครับเวลาเราเปิดสคริปต์ขึ้นมามันต้องมีการ save project อยู่แล้วนะครับ ผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่านะครับ test นะฮะ test lib นะฮะ test lib ก็คือ เป็นการเขียน library ทดสอบนั่นเองนะครับก็กดปุ่มตกลงนะครับ พอเราบันทึกเสร็จนะครับ พอเราบันทึกเสร็จ สคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบใหม่นะก็จะมาเป็นแบบใหม่หรือเปล่ามาแล้วนะครับเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบใหม่นะครับซึ่งนะฮะแนะนำให้กลับไปใช้แบบเดิมนะครับเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับการตั้งค่าต่างๆมันจะง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อใครเปิดขึ้นมาแล้วเป็นสคริปต์แบบใหม่แบบนี้นะครับให้คลิกไปที่ใช้ตัวแก้ไขเดิมดีกว่านะครับก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็จะกลับไปที่ ตัวแก้ไขแบบเดิมนะฮะ เสร็จแล้วตอนนี้ก็ปิดลงไปนะครับตรงนี้ก็ปิดเลยนะฮะโอเคนะครับ เมื่อเรากลับมาที่สคริปต์แบบเดิมนะครับและก็นะครับตอนนี้เราตั้งชื่อสคริปต์ว่า test lib นะครับ ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันตรงนี้นะครับผมก็จะตั้งชื่อว่า my lib ก็แล้วกันนะครับ my library นะครับย่อมาจาก my library นะฮะ จากนั้นนะครับคำสั่งนะครับที่เราอยากจะจัด เขาเรียกอะไรคำสั่งที่เราต้องการจะให้มันทำงานอะไรยังไงนะครับเราก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมานะภายในฟังก์ชันนี้แหละนะครับอย่างเช่นนะฮะ ผมจะสร้าง library นะครับให้มีการบันทึกข้อมูลนะครับ ลงไปในชีตอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการนะครับก็จะเริ่มจาก สร้างตัวแปร var นะครับ ss อย่างเงี้ยนะครับมีค่าเท่ากับนะฮะ spreadsheet app นะครับ เงี้ย control space bar นะครับพิมพ์ตัว s ขึ้นมาแล้วก็มาเลือกเป็น spreadsheet app นะฮะ จากนั้น dot นะครับ get active get a นะครับ control space bar นะครับ get active sheet นะครับให้ชีตที่กำลัง active อยู่นะครับเป็น ตัวแปร ss อย่างเงี้ยนะครับกด enter นะครับจากนั้นให้ ss นะฮะ dot get range นะฮะ get r get range นะฮะ เสร็จแล้วก็นะครับระบุครับแถวนะสมมติว่าแถวที่ 1 คอลัมน์ที่1นะครับแถวที่ 1 คอลัมน์ที่1นะ dot set value นะครับ dot set v control space bar อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นะมันจะมาให้เราเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าต้องใช้วิธี control space bar ตลอดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นค่าที่เราต้องการจะให้บันทึกนะครับลงไปที่ช่องนะครับแถวที่ 1 คอลัมน์ที่ 1 ก็คือ A1 นั่นแหละตรงนี้นะฮะ ก็คืออะไรนะครับแล้วก็ระบุค่าลงไปนะครับพิมพ์ single quote ลงไป ผมจะให้บันทึกนะครับชื่อลงไปว่าอภิวัฒน์นะฮะ วงกัณหาอย่างเงี้ยนะฮะ กันหา โอเคนะครับผมจะให้บันทึกชื่อนี้นะครับถ้ามีการเรียกฟังก์ชันนี้ให้บันทึกชื่อนี้ลงไปในช่อง A1 อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราสร้างสคริปต์ขึ้นมาแบบนี้นะฮะเราจะสร้างสคริปต์นี้ให้เป็น library อย่างไรนะครับวิธีการก็คือกดปุ่มบันทึกก่อนนะบันทึกโค้ดเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่เมนูไฟล์นะครับ step ที่1นะครับเมื่อทำโค้ดเสร็จมาที่เมนูไฟล์นะฮะแล้วก็มาที่จัดการเวอร์ชันนะครับคลิกไปที่จัดการเวอร์ชันนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรา save a new version นะฮะตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับเวอร์ชันนี้นะฮะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าไม่ใส่ก็ปล่อยว่างไว้ถ้าจะใส่ก็ใส่ได้นะครับอย่างเช่นนะฮะ ตั้งชื่อว่าเวอร์ชันหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆมันจะขึ้นเวอร์ชันหนึ่งให้เราอยู่แล้วนะครับ เวอร์ชันแรกอ่ะสมมติเป็นเวอร์ชันแรกอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ save new version นะครับพอกด save new version เห็นไหมครับมันจะขึ้นตรงนี้ให้เราอยู่แล้วเนี่ยเวอร์ชันเลขหนึ่งเนี่ยเวอร์ชันหนึ่งนะฮะคำอธิบายเป็นเวอร์ชันแรกอย่างเงี้ยนะครับวันที่นะครับอีเมลของใครนะครับวันที่นะเวลาเท่าไหร่ที่สร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มตกลงครับ อันนี้เป็นการสร้างเวอร์ชันนะครับ ถ้ามีการแก้ไขโค้ดนะครับขณะที่เราเอา library นี้ไปใช้งานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขโค้ดเนี่ยเราก็จะต้องสร้างเป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเพื่อให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดในการทำงานอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อสร้างเวอร์ชันเสร็จ step ที่ 2ทำไงต่อนะครับ ให้ทำการแชร์ครับ การแชร์นะครับจะมาที่เมนูไฟล์แล้วก็แชร์ก็ได้นะครับหรือมาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับคลิกแชร์คลิกแชร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ครับคลิกครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนที่มีลิงก์จะดูได้ให้แชร์แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้น เรียบร้อย อันนี้คือ step ที่2นะครับ พอเสร็จ step ที่2 step ที่3นะครับการนำ library ไปใช้งานก็คือนะครับ มาที่เมนูไฟล์อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นมาที่คุณสมบัติของโครงการนะครับ คลิกเข้าไปที่คุณสมบัติของโครงการนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นนะครับคุณสมบัตินะครับชื่อ test library test lib ของเรานะครับคำอธิบายนะครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแก้ไขล่าสุดรหัสโครงการรหัสคลิปนะครับเขตเวลาของเรา GMT +7 กรุงเทพเนาะเราก็เปลี่ยนเป็นกรุงเทพซะนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา Copy นะครับรหัสสคริปต์ตัวนี้นะครับ รหัสสคริปต์ตัวนี้ก็คือรหัส library ของเรานั่นเองนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ คัดลอกเสร็จกดปุ่มบันทึกครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามี library เรียบร้อยนะครับเป็นการสร้าง library นะครับและนะครับเมื่อสร้างเสร็จเนี่ยเราจะเอา library ไปใช้ยังไงมาดูวิธีการใช้ครับ ก็นะครับผมก็จะกลับมาที่ Google Drive นะครับสมมติว่าจะมี Google Sheet นะครับสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ สร้าง Google Sheet ขึ้นมา1ชีตนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ไปที่นะครับเมนูเครื่องมือนะครับเพื่อจะเอา library ไปใช้นะครับมาที่เมนูเครื่องมือ แล้วก็โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ตัวนี้ก็จะทำงานกับ spreadsheet นี้แหละนะ ลองใช้แบบใหม่ยังนะครับเรายังไม่ปิดนะเราก็ปิดไปเลยนะครับยังไม่ใช้แบบใหม่ให้ใช้แบบเก่าเหมือนเดิมไปก่อนนะครับจะได้ไม่งงนะครับ พอเปิดมาแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับฟังก์ชันมาตรฐานให้เราแล้วนะชื่อ my function จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่มีปัญหานะครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีการเอา library มาใช้ก็คือนะครับไปที่เมนูทรัพยากรครับ แล้วเราจะเจอคำว่า library ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้คลิก library ครับให้คลิก library นะฮะ จากนั้นนะครับเขาถามว่าอ๋อคุณจะต้องตั้งชื่อโครงการตรงนี้ก่อนนะครับโปรเจกต์ตัวนี้ยังไม่มีชื่อเลยนะครับ ก่อนที่จะเอา library มาใช้คุณต้องมีชื่อโครงการก่อนโอเคนะครับตรงนี้เราก็อาจจะตั้งชื่อว่า test ก็ได้นะครับ test เฉยๆก็ได้นะ เป็นการทดสอบนะครับเอา library มาใช้งานนั่นเองนะครับก็กดปุ่มตกลงนะครับ เมื่อเราทำการบันทึกโปรเจกต์ตรงนี้ว่า test เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่จะเอา library นะครับจากที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้มาใช้ทำยังไงนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ มาที่หน้านี้นะครับถ้าเรากดปิดหรือยกเลิกนะครับ แล้วเข้าใหม่ก็ได้นะครับก็มาที่ทรัพยากรนะครับ คลิกมาที่ Library นะครับก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นมาตรง add a library นะครับ ให้เราคลิกแล้วก็ Ctrl V นะครับ วางสคริปต์ library ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ จาก test lib นี่แหละนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มตรงนี้ครับ กดเพิ่ม พอกดเพิ่มเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้น library ของเราขึ้นมาตรงนี้ว่า test lib นะครับ test lib ของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นคุณจะใช้เวอร์ชันไหนเรามีเวอร์ชันแรกแค่นั้นแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันที่ 1 ของเรานะครับ จากนั้น identify นะครับ identify ตัวนี้นะครับก็คือชื่อที่เราจะไปเรียกใช้ library นะครับ เราจะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ เราจะใช้ชื่อนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะเอาชื่อสั้นๆ ง่าย ๆนะครับ identify ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่า lib เวลาจะเรียกใช้ผมก็ไปเรียกอ้างถึง lib ตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับ development mode นะครับ ก็คือโหมดนักพัฒนาให้คลิกเปิดครับ พอเปิดเสร็จก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ พอเราตั้งค่าตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่มบันทึกได้ครับ คลิกบันทึก ทีนี้นะครับพอบันทึกเสร็จนะเราจะเรียกใช้งานอย่างไรนะครับ เพราะว่าเราเขียน library ไว้ว่านะครับ ถ้ามีการเรียกใช้ library ตัวนี้นะฮะให้มีการบันทึกชื่อว่าอภิวัฒน์ วงศ์กัณหาลงไปที่ช่อง A1 นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการนะครับ เราก็เรียกฟังก์ชันยังไง ก็ให้พิมพ์ชื่อ identify ขึ้นมาก่อนนะครับของ library เมื่อกี้นี้ก็คือ lib นะครับ lib นะครับ ตามด้วย dot นะฮะ ชื่อฟังก์ชันที่เราตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ก็คือ mylib นะครับ หรือนะครับเราอาจจะทดสอบว่ามันเห็นฟังก์ชันนี้หรือเปล่า หลังจากที่เราเพิ่ม library เข้าไปแล้วนะวิธีการก็คือ control space bar อย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นชื่อ mylib นะฮะ ถ้ามันไม่ขึ้นเราพิมพ์ออกก็ได้นะครับ แต่ปกติมันต้องขึ้นแบบนี้นะฮะ mylib คลิกเลยอย่างเงี้ยนะครับ พอมันขึ้นแบบนี้เสร็จกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับว่าถ้าเรารันครับ lib.mylib ตัวนี้นะฮะมันจะมีการบันทึกชื่อลงไปที่ช่องนี้ว่าอภิวัฒน์ วงศ์กัณหาหรือเปล่า เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะกด run ฟังก์ชันตัวนี้เลยนะครับ run นะฮะครั้งแรกก็จะต้องตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ มาที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เลือกอีเมลของเราครับ ไปที่ขั้นสูงครับ แล้วก็ไปที่ test ไม่ปลอดภัยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ กดปุ่มอนุญาตครับ รอสักครู่นะฮะ ฟังก์ชันหายไปแล้ว แสดงว่าตอนนี้นะครับ มันทำงานแล้วนะครับ เรามาคลิกดูครับ ปัง โอเค เรียบร้อย เห็นไหมครับอภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ ถูกบันทึกลงมาที่ช่อง A1 เรียบร้อยนะครับ ตาม library ที่เรากำหนดนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรก็ตามนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนเวอร์ชันด้วยนะครับ อย่างเช่นนะฮะ ผมจะให้นะครับ เปลี่ยนชื่อตัวนี้นะครับจากอภิวัฒน์ วงศ์กัณหาเป็นสมชายเรียนดีนะฮะ สมชายนะฮะเรียนดีอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนโค้ดนะครับเราก็ต้องไปอัปเดตเวอร์ชัน library ของเราด้วยนะครับก็บันทึกเสร็จนะครับวิธีการอัปเดต library ก็คือมาที่ไฟล์นะฮะแล้วมาที่จัดการเวอร์ชันนะครับคลิก แล้วถ้าทำการนะครับสร้างเวอร์ชันใหม่ก็คือ save new version นะฮะ จะใส่คำอธิบายว่าเวอร์ชันที่ 2 ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสมมติว่าผมไม่ใส่นะครับผมก็จะเซฟเลยนะครับ save new version ก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับเวอร์ชัน2เห็นไหมครับเวอร์ชัน2จากนั้นก็กดปุ่มตกลงนะครับ พอกดปุ่มตกลงเสร็จนะครับผมก็จะมาที่นะครับ ตัวที่เราจะเอา library ไปใช้เห็นไหมครับตัวนี้นะฮะ แต่ทีนี้นะเราจะต้องนะครับมาจัดการ library ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือมาที่ทรัพยากรนะครับเพราะว่าถ้าเรา run ตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นชื่ออภิวัฒน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราจะให้มันเป็นสมชายนะฮะเราจะต้องมาที่ทรัพยากร library ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน2เห็นไหมเพราะว่าเวอร์ชัน2ของเราจะเป็นสมชายเรียนดีละนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ โอเคนะครับพอบันทึกเสร็จนะครับเดี๋ยวจะ run ทดสอบดูนะครับ แล้วมาเช็คข้อมูลครับน่าเห็นไหมครับเปลี่ยนเป็นสมชายเรียนดีเรียบร้อยนั่นนี้ก็คือการอัปเดตเวอร์ชันของ Library นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราสร้างอะไรก็ตามนะครับอยู่ในนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานนะครับผมจะลองยกตัวอย่างอีกอันนึงก็แล้วกันนะครับสมมติว่าผมมีนะครับ Line Notify ต้องการจะแจ้งเตือนแต่จะทำเป็น Library ไว้นะครับผมก็ไป Copy Code นะมาเลยนะครับ มาตรฐานเลยนะครับ ทำเป็น Library นะตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่ใน Library นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอา Access Token ทดสอบมานะครับผมก็เตรียม ทดสอบแล้วนะครับ การแจ้งเตือนนะครับก็ใส่โทเค็นเข้าไปนะฮะ Ctrl V นะครับ เสร็จแล้วนะครับในฟังก์ชันตัวนี้นะครับผมจะให้มันนะครับเรียก Line Notify ไปทำงานนะครับผมก็จะนะครับตรงนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับก็คือไม่ได้ใช้ละนะครับ จะให้ เรียก Line Notify ไปทำงานนะครับผมก็จะ Copy ตัวนี้เลยนะครับ อย่างนี้เนาะ Ctrl C นะฮะ Ctrl V นะฮะ แล้วก็นะครับสร้างตัวแปร มาตัวหนึ่งนะครับว่านะฮะ message นะฮะ มีค่าเท่ากับ ข้อความที่เราต้องการจะทดสอบการแจ้งเตือนนะครับ ผมก็จะบอกว่า นี่คือนะครับ การแจ้งเตือน นะครับ จากการใช้งาน library ผมจะให้มันส่งข้อความว่า นี่คือนะฮะการแจ้งเตือนจากการใช้งาน Library นะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะทำการเซฟ พอเซฟเสร็จนะฮะก็จะไปสร้าง เวอร์ชันนะครับไฟล์นะฮะ จัดการเวอร์ชันนะฮะแล้วก็จะสร้างเป็นเวอร์ชันที่ 3 ขึ้นมานะครับ เวอร์ชันที่ 3 นี้จะเป็นการนะฮะ ส่งรายแจ้งเตือนอย่างเงี้ยนะครับ ไปที่ตกลง เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ Library นะครับเราเตรียมข้อมูลตามนี้นะฮะ จากนั้นนะครับผมก็จะกลับมาที่นะครับ ไฟล์ที่เราจะถูกนำไปใช้งานนะฮะ แล้วก็ไปที่จัดการ Library นะครับทรัพยากร Library แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่3นะ กดปุ่มบันทึกนะเพราะฉะนั้นสคริปต์นี้จะใช้ Library เวอร์ชันที่ 3 เวอร์ชันที่ 3 คือเวอร์ชันที่มีการส่งรายแจ้งเตือนตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำการรันทดสอบดูซิว่ามันจะส่งรายแจ้งเตือนไปตามนี้หรือเปล่านะครับผมก็จะคลิกนะ พอคลิกเสร็จสคริปต์ตรวจสอบสิทธิ์ก่อน ตรวจสอบสิทธิ์ เลือกอีเมลนะครับ ขั้นสูง ไปที่ test ไม่ปลอดภัยนะครับ กดปุ่มอนุญาตนะฮะ เรียบร้อยนะครับพอเรียบร้อยเสร็จมาดูที่นะครับไลน์ของเรานะครับมีการแจ้งเตือนหรือเปล่ามาแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ไลน์ Notify แจ้งเตือนนะฮะนี่คือการแจ้งเตือนจากการใช้งาน Library เห็นไหมครับก็นะฮะแค่นี้นะครับเวลาที่นะครับเราจะเอาไปใช้งานนะครับมีแค่บรรทัดเดียวนะฮะแต่เวลาเราเขียน Library นะครับเราเขียนไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับแต่เวลาเราจะเรียกคำสั่งไปใช้งานมีแค่นี้ครับ lib ชื่อฟังก์ชันแค่นี้นะครับมันก็ทำงานนะครับอันนี้คือเทคนิควิธีการนะครับใช้ Library หรือว่าการสร้าง Library ใช้งานเองด้วย App Script นะครับ ยังไงก็ไปลองทดสอบแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับน่าจะมีประโยชน์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ